วันนี้เราได้ <coughs> เราได้สวดมนต์ บท ยังกินจิ นะบทยังกินจิ นะว่า รัตนสูตรรัตนสุตตะ เมื่อกี้นั่งปุรานังนวังนัตถิสัมภวัง ก็คือจิต นะของพระ อรหันตเจ้า คือพระอรหันต์นั้น นะจิต ไม่หวั่นไหว จิตใจไม่หวั่นไหว ต่อโลกธรรมแล้ว ท่านเปรียบเทียบเหมือนกับน้ำ ที่กลิ้งอยู่บน ใบบัว นะ ไม่ ไม่เกาะอยู่ในใบบัว จิตพระอรหันตเจ้านั้นท่านไม่ เกาะในอารมณ์ทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นสรรเสริญนินทา ก็ตาม จิตท่านไม่เกาะเกี่ยว เป็นอิสระ แม้ว่าอารมณ์ทั้งหลายยังมีอยู่แต่ว่าจิตนั้น แยกกัน กับอารมณ์ได้ ว่าจิตเป็นจิตอารมณ์ก็เป็นอารมณ์ เรียกว่าสักแต่ว่าจิตนั่นเองอะ ในการปฏิบัติอย่างนี้ ก็ไม่ใช่ง่าย แต่ว่า ถ้าเราพยายามฝึกหัดปฏิบัติ เราก็ ถึงได้เหมือนกัน แต่อาศัยเวลา ในการปฏิบัติ เมื่อเรามีศรัทธามีความเชื่อและ มีพระพุทธเจ้าพระธรรม พระสงฆ์นี้เป็นที่พึ่งแล้ว เราตั้งใจปฏิบัติ ฟังพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าจากพระสงฆ์ พระอรหันตเจ้าก็ตามหรือพระอริยเจ้า ที่ท่านผ่านการปฏิบัติ ได้มรรคได้ผลมาแล้วเนี่ย ท่านก็ทราบทางเดิน สู่ความพ้นทุกข์ได้อย่างชัดแจ้งไม่สงสัย ในทางเดิน เมื่อเราได้เดินตามทางคือศีลสมาธิและกับปัญญา ซึ่งพระพุทธเจ้าบอกหนทางไว้แล้ว เพียงแต่ว่า เราจะต้องมีความเพียร มีความพยายาม ปฏิบัติ ให้เห็นชัดให้เกิดปัญญาที่ใจ แต่ว่าถ้าเราไม่ฝึกหัดปฏิบัติจิตของเรามันก็เหมือนเด็กนั่นแหละ ซึ่งไม่รู้อะไร ถ้าอยู่บนเตียง ฝึกคลานก็จะคลานไปจน ตกเตียง อย่างคลานมาด้านหน้า อย่างจะคลานมาด้านหน้าก็ตกเตียง คลานไปทางซ้ายไปทางขวา ข้างหลังก็ตกเตียงแน่นอน เพราะอะไร เพราะไม่รู้ อันตรายจะมี แต่ว่าถ้ามีความฉลาดขึ้น เด็กมีความแข็งแรงขึ้น ก็สามารถพึ่งตัวเองได้ จิตนี้ก็เหมือนกัน ถ้าเป็นจิตเราเนี่ยมันเป็นเด็กเนี่ย มันก็ไม่รู้จัก มันจะวิ่งไปกับอารมณ์เสมอ นะเพราะฉะนั้น เราต้องมาฝึกหัดปฏิบัติ ต้องเพียรพยายาม อดทน อดกลั้นต่ออารมณ์ทั้งหลาย แม้ว่าในบางครั้ง เราแทบจะเอาชีวิตไม่รอดก็ตาม เราต้องอดทนอดกลั้นให้ได้ ถ้าเราไม่อดทนไม่อดกลั้น เราปล่อยไปตามความรู้สึกของเรา มีความโกรธ เราก็ทำไปตามความโกรธ มีความพยาบาท เราก็ทำตามพยาบาท นี่อันตรายมากทีเดียว มีความโลภ มีความหลง เราก็ทำไปเลยตามอารมณ์นั่น ไม่มีสติยับยั้งชั่งใจ มันจะไม่ต่างอะไร นะครับ จิตนะของสัตว์ เดรัจฉาน การทำความเพียร <coughs> ความตั้งใจ ที่จะฝึกจิตนี้ เราต้องพยายาม แม้ว่ายาก ลำบาก แต่ว่า ถ้าเราทำบ่อยๆขึ้นมา สติของเราจะดีขึ้น สมาธิจะตั้งมั่น และถ้าเกิดว่าผลของการปฏิบัติมันปรากฏชัด เห็นว่าใจของเราเนี่ย ที่มีความโลภความโกรธความหลงนี่เราก็ควบคุมได้ นะโกรธขนาดไหนเราก็ไม่พูดไม่ทำ ต้องยอม นะต้องยอม เขาว่ายอมไม่เป็นก็เย็นไม่ลง เราก็ต้องฝึกหัดให้เป็นคนที่ยอมได้ เพราะว่าแท้จริงอ่ะ มันไม่มีตัวตน ไม่มีใครชนะไม่มีใครแพ้ ไม่ไม่มีตัวเราของเรา แต่ที่ยอมไม่ได้มันก็เป็นตัว กิเลส ในใจ ยอมได้ก็เป็นมรรคที่กำลังเดินอยู่เนี่ย นี่ว่าถ้าลมมันมาสูงสูง หลวงพ่อชาก็สอนให้เราลอดใต้หว่างขาไปเลย คือลงไปต่ำๆนะ เนี่ย บางคนก็เป็นอย่างนั้นแหละ ถ้าลมมาต่ำๆแล้วก็กระโดดข้ามหัวไป คือความหมายคือ เราไม่ปะทะกับอารมณ์นั้นนะ เราหลีกได้เราก็หลีกเราหลบได้เราก็หลบ เราก็พิจารณา ให้เห็นว่าเป็นสักแต่ว่าอารมณ์ ในเบื้องต้นเราก็หลบก่อนนะนะ มาอยู่ป่าอยู่เขาหรืออยู่ที่สงบเงียบ ในบ้านของเราก็อยู่อย่างสงบสงบนั่นแหละ มุมใดมุมหนึ่ง หรือทำจิตให้เราสงบนั่นแหละสำคัญ แล้วเราก็มาพิจารณา มันมีคนไหม มีสัตว์ไหมบุคคลไหมตัวตนเราเข้าไหม ไม่มี ว่าธรรมสักแต่ว่าธรรม ไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขาจิตสักแต่ว่าจิต เออไม่ใช่จิตคนนั้นจิตคนนี้มันสักแต่ว่าธาตุรู้ นี่พิจารณาเข้าไปถึงจุดนี้ ให้ได้ เมื่อไปถึงจุดนี้เราก็จะพบกับความจริงสิ เราจะละได้ ถึงจะมีความโลภโกรธหลงก็เบาลง ในที่สุดก็พิจารณาได้ใจก็ว่าง จากความเป็นตัวเป็นตนจากเราจากเขา เพราะเรามาเห็นความเป็นจริงนั่นเอง การฝึกทีแรกมันก็ยากลำบากนะ ไม่ง่ายล่ะต้องอดทน ทุกสิ่งทุกอย่างทุกประการนั่นแหละ เพราะนั้นเราอดทนในขั้นไหนในขั้นศีลก่อนเลย อ่ะถ้าเราพูดเราว่าเราด่า เราก็ผิดศีลต้องอดทนนั่นนี่ โดยเฉพาะข้อวาจาเนี่ย อดทนให้ได้ไม่โต้ไม่เถียง อืม การฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนี่เราก็คงจะทำได้นะ แต่เป็นการอดทนนี่มันอดทนในเบื้องต้นแล้วก่อนถ้า อารมณ์ไม่รุนแรง แต่ถ้ามีคนมาทำร้ายเราล่ะเราจะอดทนได้ไหมโอ้อันนี้ มันต้องใช้ สติปัญญากำลังอย่างมากทีเดียว พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์เป็นบรมบริษัทสรรเสริญความขันติความอดทนนะ เจ้าเมืองพาราณสีนี่ มีความโกรธแค้นว่า บริวารของท่านมาฟังธรรมพระโพธิสัตว์หมด ก็ถามว่า นะพระโพธิสัตว์เนี่ยสรรเสริญคุณธรรมอะไรอ่ะ พระพุทธเจ้าบรมโพธิสัตว์บอกสรรเสริญความอดทนนั้น ท่านก็เลยให้อำมาตย์ตัด นิ้วมือบ้างตัดจมูกตัด หูใบหูบ้าง หลอกเนื้อหลอกหนังบ้าง ทำอย่างไรพระพุทธเจ้าก็สรรเสริญว่าความอดทนเป็นธรรมที่ดีมาก จนว่า พระองค์ขาดใจตาย แต่ว่าจิตของพระองค์นั้นไม่ตาย แสดงว่า พระพุทธเจ้าจิตท่านอยู่เหนืออารมณ์ไปแล้วสมาธิท่านควบคุมเวทนาได้ แต่คนทำก็คงเป็นกรรมหนัก จนเนื้อหลุดออกมาเลย นะเสียชีวิตทันที แต่นี่พวกเราเนี่ย ถ้าเรามาถูก กระทำที่คนมาทำร้ายเราเราจะอดทนได้ไหม เออ มันก็มี พระสูตรอยู่พระสูตรหนึ่งว่า มีมหาโจรนี่แหละ ถูกทางราชการเขาตามจับ หนีเข้าไปในอารามของพระภิกษุสงฆ์ เจ้าว่าก็บอกไม่มีอะไรจะเป็นที่พึ่งนะให้เราสมาทานศีลห้า เขาจะทำร้ายเขาจะจับเขาจะฆ่าก็ให้มีศีลห้าไว้ มหาโจรนั้นก็ตั้งใจเด็ดเดี่ยวที่มีศีลไม่ต่อสู้ ในสุดก็เสียชีวิตไป แต่ด้วยจิตสุดท้ายที่ยังมีศีลนี่แหละ ก็ ยังจะไปสู่สวรรค์อยู่แต่ไม่ใช่หมดกรรมนะ กรรมที่ทำไม่ดีก็คงต้องตามอยู่ แต่ว่า ความดีให้ผลก่อน เพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามเนี่ยพวกเรา มันฝึกฝนอบรม จิตใจ <coughs> ของเราให้มาก เรามีโอกาสดีที่ พวกเรานั้น ได้เรียนรู้ธรรมะก็ได้ จะปฏิบัติเราก็ทำได้ สำหรับคนมีปัญญา คนในโลกนี้มันยังหลงอีกจำนวนมากอะ หลงเกิดหลงตาย หาที่สิ้นสุดไม่ได้หรอก น่ากลัวมากนะถ้าเรายังเวียนว่ายตายเกิดอยู่นี่ไม่รู้จะไปยังไงเหมือนกันนะ แต่ถ้าเรานั้นน่ะ เข้าใจในสัจธรรม สักข้อแรก ที่เรียกว่าสักกายทิฏฐิความเห็นที่ผิดให้มันเป็นความเห็นที่ถูก นะ เปลี่ยนจิตเปลี่ยนใจของเรานะ แต่ทุกวันนี้สังคมก็เปลี่ยนไป เนื้อตัวสะอาดสะอ้านดี ก็ไปสักเป็นรูปนั้นรูปนี้ เห็นว่ามันเก๋ไก๋ไปอีกแล้ว คำว่าสักนั่นมันก็แปลว่ามันแน่น ถ้าเป็นสักกายทิฏฐิทิฏฐิที่ฝังแน่น เห็นไหม ยังต้องถอนความเห็นผิด ความฝังแน่นนี้เปลี่ยนมาเป็นความเห็นถูก ที่เห็นว่าสรรพสิ่งนั้น เป็นอนัตตา เป็นความว่างให้ได้ ในความว่างมีในทุกสรรพสิ่งนะเป็นพุทธะนั่นแหละ อันนี้ต้องพยายามฝึกแหละพิจารณาให้ได้ ทุกๆวันต้องฝึก ทำวัดเช้าทำวัดเย็นนั่งสมาธิเช้าเย็นไว้ ถ้าเราไม่ฝึกใจก็เหมือนเดิมนะ เป็นตัวเราของเราไปจนตาย เกิดมาใหม่ก็เป็นอย่างนั้นนะ ต้องเปลี่ยน จิตใจของเราให้ได้ก่อนที่ ร่างกายนี้มันจะแตกดับ โดยเอาความสงบที่เกิดขึ้นเพราะเราภาวนา ที่เราท่องบนสาธยายหรือดูลมหายใจนี่แหละมาพิจารณา วัตถุทั้งหลายภายนอก สรรพสิ่งภายนอกมาพิจารณา ร่างกายนี้ให้เห็นชัดนะให้ตั้งใจเถอะ โดยเรามีความดีในการทำบุญทำทาน รักษาศีลมีความเสียสละ อยู่เสมอ นั้นไม่นาน ศีลสมาธิปัญญาเราก็มีกำลังที่เข้มแข็ง เมื่อมีกำลังที่เข้มแข็งแล้วนี่ แม่ใจนี่นะมันผ่องใสนะ อิ่มเอิบนะ ฟังธรรมนะมันอิ่มใจ ทำไมอยู่ฟังธรรมหลวงปู่ชาอิ่มใจมากปีติเกิด บางทีท่านก็เทศ ให้ซิสเตอร์ศาสนาคริสต์ฟังนั่นนะไม่มี ศาสนาอะไรนะเป็นเป็นพุทธะอันเดียวนี่แหละ นี่ ท่านพูดไปถึงความว่าง ศาสนานั้นศาสนานี้เป็นสมมุตินะแท้จริงเป็นความว่างนะนะ ไม่มีตัวเราไม่มีของเรา จิตของเรามันดิ่งเข้าไปสู่ความว่างนะ อิ่มใจสุขใจกายเบาจิตเบา หลวงพ่อชา กลับมาแล้วท่านถามว่าเราเทศดีไหมโอ้เทศดีมากครับหลวงพ่อ ท่านเรียกว่าปราบปรามเปลี่ยนจิตเปลี่ยนใจ ซิสเตอร์นั้นหันมาเข้าใจในธรรมะได้ โดยท่านมีอุบายที่จะสอน ไม่ไม่ใช่ว่าให้เขามานับถือพุทธศาสนา เออเข้ามาไม่ได้แต่ท่านพูดเป็นธรรมะ นี่เป็นธรรมะคือความเป็นความว่างอนัตตานั่นนะ นี่การฟังธรรมเนี่ยมันดูดื่มนะ จิตใจของเราไปสู่นิพพานทีละน้อยทีละน้อยนะ ถ้าเราฟังดูหนังดูละครมันก็ดูดื่มลงไปเหมือนกันแหละ แต่มันดูดื่มลงไปในการเวียนว่ายตายเกิด ในความหลง ยิ่งดูมากไม่มีสติก็ยิ่งหลงไปเรื่อยๆหลงไปทีละน้อยละน้อยก็หลงไปมากๆหลงในบทบาทที่เขาเขียนให้เรา หลงในการนักแสดงที่เขาแสดงตามบทบาทได้สมจริงสมจัง จิตของเราก็จะหลงเข้าไปได้ ใน หนังในละครในการ์ตูน ในบทความทั้งหลายนี้ ในเสียงเพลง เสียงดนตรีมันก็หลงไปได้ถ้าเราตั้งสติดีๆเนี่ย เออ เราก็ไม่หลงไป เห็นว่าทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงไป คนแต่งคนเล่นคนร้อง คนแสดงว่าแก่เจ็บตายเหมือนกันนะมันทุกข์ หาอยู่หากินเพื่อเลี้ยงชีวิต ของแต่ละคนเท่านั้นน่ะ ถึงมันเราจะเพลิดเพลินบ้างก็มีสติพิจารณาไปด้วย จนบารมีเราเต็มขึ้นมาอย่างพระสารีบุตรพระมหาเถระพระมหาโมคคัลลานะท่านก็เกิดปัญญาว่าสิ่งเหล่านี้ไม่มีสาระ ท่านจึงแสวงหาสิ่งที่มีสาระจนท่านสำเร็จ เป็นพระอริยเจ้าเป็นพระอรหันตเจ้ามีจิตที่ไม่เกาะเกี่ยวกับอารมณ์ทั้งหลายนั่นเอง ก็พยายามฝึกจิตฝึกใจกันทุกองค์ ทั้งพระทั้งโยมทุกๆท่าน วันนี้ก็คงเป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสาม